โอ้ หนูใส่ชุดอะไรล่ะลูก <laughs> ฮะน้องโอบหนูใส่ชุดอะไรล่ะลูกวันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมอุ้ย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 หนูใส่ชุดอะไรนี่อนุใส่ชุดอะไรนี่ฮะ อนุใส่ชุดอะไรลูก <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะน้องโอบ น้องโอบโอ้โหแม่เตยนะคะที่อ้อนมากนะคะแม่เตย ดูน้องโอบนะคะคุณแม่ หนูใส่ชุดอะไรลูก ขอบพระคุณคุณแม่พระพายนะคะขอบพระคุณนะคะ แล้วมาเอาของฝากก่อนแล้ว น้องโอบน้องโอบดูซิวันนี้ใส่ชุดอะไรลูกมาเอาของฝากจากคุณแม่พระพายก่อนลูกเร็วมีนะคะแคนตาลูปนะคะอุ้ยวิ่งมาแล้วครับผมมีแคนตาลูปกับย่านะคะมาฝากนะคะน้องโอบกับแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พระพายนะคะนี่นะคะแคนตาลูปย่ากำลังลงนะคะคุณแม่ กราบขอบพระคุณนะคะแม่ขานี่นะคะแม่ตาอบบุญกับแม่เตยน่ารักนะคะ ไหนกางเกงอยู่ไหนแล้วลูกกางเกงหนูอยู่ไหนครับ กางเกงอยู่ไหนแล้วลูกไหนกางเกงเสื้อขาดหมดแล้ว <laughs> ท่านไหนจะบริจาคนะคะเสื้อผ้าให้น้องอบบุญได้นะคะ big size เลยนะคะคุณแม่จ๋า big size ท่านไหนจะบริจาคเสื้อผ้าชุดนะคะหล่อๆเท่ๆนะคะให้น้องอบ อันนี้กางเกงหายไปไหนแล้วลูกไม่ใส่กางเกงนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พระพายนะคะขอบพระคุณค่ะ ก็น่ารักจังเลยนะคะน้องอบของเรา จ้านะคะ <laughs> คุณแม่สุนีบอกว่ากล้วย2 ถุงโอเคค่ะแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะนะคะ ฝากเด็กตกงานโอเคค่ะคุณแม่นะคะกล้วย2เจ้าโอบผ้าพันคอ โอ้ยนะคะดูแม่เตย โอ้ยนะคะน่ารักจังเลยนะคะแม่เตย เดี๋ยวนะคะบอกทาโร่ก่อนนะคะกล้วย2เดี๋ยวลูกใจเย็นๆนะคะ กล้วย2ถุงนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะกล้วยถุงละ100ค่ะคุณแม่นะคะ กล้วยนะคะกล้วย2กล้วยไข่ก็มีนะคะกล้วยไข่กล้วยไข่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เขาป้อนได้ไหมลูกเอง นะคะ นู่นนู่นนู่นไปลงน้ำแล้วนะคะเด็กน้อย <laughs> แม่ค่ะแม่ แม่เตยเขาน่ารัก แม่เตยอาชิมชิมกันตะลุกค่ะชิมชิม โอ้ hello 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 แม่ยังจู โอ้ยอยากกินด้วยไหมอยากกินด้วยไหม อร่อยอร่อยอร่อย เป็นน่ารักจังเลย ขอแย่งปากแม่ละแม่จ๋าแม่จ๋ากินด้วยครับนะคะ แม่จ๋ากินด้วยครับนะคะ อร่อยไหมลูก เดี๋ยวนะคะแม่กล้วยแตะกล้วย2 ถุงนะคะคุณแม่สุนีนะคะเอามาแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านไหนจะเพิ่มเติมไหมคะแม่ เดี๋ยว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  อุ้ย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 น่ารักจังเลย สวัสดีคุณแม่นะคะบ๊อบบี้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะคุณแม่กล้วย อุ้ยอุ้ย นอนแล้วต่อตอนนี้ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่สุนีนะคะเมตตาเพิ่มเติมกล้วยนะคะมาให้น้องโอบบุญกับแม่นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะแม่จ๋านี่นะคะกล้วยลงแล้วนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะคุณแม่สุนีแล้วก็คุณแม่พระพานะคะที่เมตตาน้องโอบกับแม่นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ นี่นะคะ แม่ช่วย น้องหนูไปไหนลูกกางเกงหายนะคะกางเกง แม่ก็สอนดีดีนะคะ มาลูกมาไปขึ้นรถกลับบ้านไปหาสาวบ้านช้างนะไปหาสาวบ้านช้างเยอะนะไปไหมลูกไปไหม แม่จ๋าขอบพระคุณนะคะแม่จ๋ากลับขอบ พ่อควานไปไหน ขอป้อนกล้วยหน่อยนะ เอาแม่เตยแม่เตยเอา กินกล้วยกันมากินกล้วยกันนะ ตรงนั้นนะจริงๆ อันหนูกินยังไม่ได้ใช่ไหม อันหนูยังกินไม่ได้นะคะ ไม่เอาไปเป็นเนาะถ้าไปอยู่หน้าร้านคงจะดีมากๆเลยนะเนี่ย ถ้าไปอยู่หน้าร้านเราคงดีนะคะคุณแม่ อานอนเตื้องแล้วล่ะค่ะ น้องอบบอกว่านะคะอิ่มแล้วนะคะอิ่มแล้วขออนุญาตนอนนะคะนอนเว้นนะคะตอนนี้น้องอบบอกว่าขอนอนเว้นก่อนนะคะนอนนอนลูกเตื้อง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  เตื้องลงเลย ขอบพระคุณนะคะแม่จ๋าตอนนี้น้องอบนะคะอิ่มแล้วอยากจะนอนแล้วนะคะอยากนอน ไปแล้วนะคะ น่ารักมากเลย เราก็อบไปฝากยาก น่ารัก อาบน้ำ แม่เตยเขาน่ารักพี่ออนทางนู้นก็เล่นน้ำ ดูน้อง ตอนนี้อากาศร้อนนะคะน้องโอบบอกว่าขอลงกะละมังก่อนนะคะขอลงอ่างก่อนแป๊บนึงนะคะ น้องโอบนะคะขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะคะโอบบอก อาบน้ำก่อนนะ ร้อนมากเลย น้องก็ขี้อ้อนนะคะ น่ารักที่สุด จ้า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 โอเค มาแล้วโอ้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  โอ้ มาแล้วโอ้โอ้ แตงโม2 ถุง ขอบพระคุณค่ะหนูเอาแตงโมลงในลูก2 ถุง แตงโมในลูก2 ถุงนะคะ ไปตูลูมาเมื่อกี้นะคะคุณแม่ ผมจากตูลูมาแล้วจ้าคุณแม่ค่ะ ผมจากตูลูมาเมื่อกี้นะคะเลยมาเลยบ้านน้องโอบนะคะ บ้านใครต่อเข้าหมู่บ้านช้างนะคะคุณแม่ยายทางตรงไปยายดวงใจนะคะแล้วก็ยายแล้วก็ติงลี่ยายแหลวนะคะจุดที่บุกจูนะคะที่บ้านช้าง ก็ไปให้คาโร่นะคะไปทางนู้นเลยนะคะไปบ้านมันนี่ นะอร่อยนะ แม่นกอะไรคะแม่นก แม่สุนีเพิ่มแตง2 ถุงนะคะ เอา แบตจะหมดนะแม่ น้องอบ7 เดือน อ่ะแสบปอด ลมเมยงจูดูเคียวดังเปาะเลยนะคะ หนูแตงลงยังลูก แตง2 ถุงลงยัง โอเคลงแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อยากถอดเสื้อแล้วครับผมอยากถอดเสื้อแล้วครับน้องโอมบอก ผมอยากถอดเสื้อแล้วค่ะ <laughs> จับน้องโอบหน่อยค่ะนะคะมาตีตูดก่อนดิ มาตีตูดหน่อยแล้วน้องโอบแล้วๆนะคะน้องโอบจะถอดเสื้อแล้วนะคะตอนนี้นะคะ กางเกงบัลลาขาดเหรอใช่แล้วนะคะกางเกงหาย <laughs> กางเกงหาย หนูทำไมอ้อนเก่งจังเลยเนาะ ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเหลือหลายบ้านเลยไปแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกท่านนะคะ อันนี้อ่ะ Why the baby but that on แปลว่าอะไร ทำไมช้างเด็ก เสียงร้องใช่คุณแม่เขาน่ารักมากเลยแม่เตย แม่เตยน่ารักมากเลย แม่เตยไม่กินหรอกต้นสับปะรดไม่อร่อยกินอันนี้ดีกว่า <laughs> กินแคนตาลูปดีกว่านะแม่เตยเนาะ อร่อยอร่อย ขออีกเหรอลูกขออีกเหรอ แม่เตยบอกว่าขออีกได้ไหมนะคะน่ารักมากเลยอะ ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆเอาป้อนอีกลูกหนึ่ง ซื้อยาให้ใบเตยหน่อยนะคะใบเตยไม่มียากินนะ <laughs> เสื้อมันลันน้องมีช่องไหมมีค่ะคุณแม่ ชื่อเขาชื่อช่องอะไรคะแม่จ๋าบอกได้เลยนะคะ ใบเตยช้างน่ารักหรือเปล่าแม่เตยบอกต้องสับรถเอามือเย็น <laughs> กินผลไม้หวานๆก่อนนะเคี้ยวเคี้ยวแคนตาลูปดังเปาะนะคะ ตรงนี้แบตหมดแล้วนะคะเนี่ยมองไม่เห็นคอมเมนต์ละ แบบละโอบบุญนะคะแม่เขาก็น่ารักแม่นะเขาไม่ดุด้วยนะ เราเข้าใกล้ได้สบายเลยเนาะดูอะ แม่เตยเข้าใจดี แม่เตยเข้าใจดีมากเลย เราอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นไร โอ้โหอ้อนตลอดเวลา กินต้นสับปะรดซะลูก ทางนู้นก็จะเล่นน้ำ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ไปแล้วไปแล้ว